สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะผมวันนี้นะครับเราจะมาลงพื้นฐานกันนิดนึงสำหรับผู้เล่นใหม่นะผมใครที่ยังไม่รู้นี่ต้องดูตั้งใจดูเลยนะ เพราะมันเป็นแบบว่าเป็นตัวที่ทำให้เราเก็บเลเวลเร็วหรือเลเวลช้าก็ว่าไปนะฮะซึ่งอันนี้มันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆครับ นั่นก็คือเผ่าพันธุ์ในเกม Ragnarok Online นั่นเองครับใน RO เนี่ยมันจะมีเผ่าพันธุ์อยู่ทั้งหมด 10 เผ่านะครับผมก็คือรายชื่อที่ผมเขียนไว้ทั้งหมดนี้นะฮะซึ่งทั้ง 10 เผ่าเนี่ยก็คือ monster ทุกตัวในเกมเท่านั้นเอง มันจะ monster ทุกตัวเนี่ยจะมี 3 อย่างครับก็คือมีขนาดนะฮะมีเผ่าแล้วก็มีธาตุนะครับผมซึ่งแต่ละตัวเนี่ยบางทีก็อาจจะธาตุเดียวกันหรืออาจจะเผ่าเดียวกันนะครับผมซึ่งอันนี้ต้องไปดูที่ Database นะเพราะมันไม่ได้บอกไว้ครับบางทีเนี่ยอันที่เหมือนจะเป็นเผ่านี้นะแต่มันไม่ใช่นะผม ดูง่ายๆคืออนูเลียนครับ คืออนูเลียนเนี่ยเหมือนจะเป็นสัตว์ใช่ไหมแต่จริงๆแล้วมันเป็นปลานะครับผมดังนั้นเนี่ยต้องศึกษาไว้ด้วยนะครับว่าเราจะไปเก็บเรื่องที่ไหนและไอ้ monster ที่เราจะเก็บเนี่ยมันเผ่าอะไรธาตุอะไรขนาดอะไรนะครับผมเพื่อจะได้หาการ์ดไปตีให้มันแรงๆนะครับผม คือหลักๆเนี่ยเรื่องเผ่าเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่กับพวกตีสาย physical นะครับผมก็คือพวกตีปกตินะครับไม่ว่าจะเป็นฮันแอด BS อะไรก็ว่าไปนะครับผม ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเรื่องเผ่านะครับผมแต่ถ้าเป็นเรื่องธาตุเนี่ยจะเป็นเรื่องของพวกสายเวทเช่น wizard เสกอะไรพวกนี้นะครับผม เอาคลิปนี้เรามาคุยกันเรื่องเผ่าก่อนครับเผ่า RO ทั้ง 10 เผ่าเนี่ยก็จะมีไร้รูปร่างครับก็คือเบอร์1นะครับผม Undead เบอร์2นะฮะ อันที่ 3 ก็คือเผ่าสัตว์ 4 เผ่าพืชนะครับผม 5 เผ่าแมลง 6 เผ่าปลานะครับผม 7 demon นะฮะ8ก็คือกึ่งมนุษย์นั่นเองครับ9ก็คือเผ่า Angel ก็คือเทวทูตนั่นเองครับผม10 ก็คือ Dragon นะครับผมซึ่งคลิปนี้เนี่ยเราจะมาดูว่า การ์ดเผ่านี้ จะตีเผ่านี้ให้แรงใช้การ์ดอะไรครับจะป้องกันเผ่านี้ใช้การ์ดอะไรแล้วก็เผ่านี้มี monster อะไรบ้างนะครับผม เริ่มกันที่เผ่าที่ 1 เลยก็คือ Formless นะครับผมหรือไร้รูปร่างนั่นเองครับการ์ดที่โจมตีเผ่าไร้รูปร่างแรงขึ้น 20% ก็คือปิโกปิโกเอกนะครับผมอันนี้แหละครับก็เป็นเหตุผลหนึ่งว่าทำไมอีการ์ดไข่โง่ๆหน้าเมืองมันถึงแพงนักนะครับผมเพราะ monster ใน Formless เนี่ยค่อนข้างจะมีตัวหลายๆตัวที่ XP ดีนะครับผมเดี๋ยวเราค่อยไปดูสไลด์ถัดไปนะครับผม ส่วนการป้องกันก็คือพีโนมิน่านะผมสามารถป้องกัน monster เผ่าไร้รูปร่างได้ 30% นะครับผมถือว่าสูงมากเลยนะใส่กับโล่นะครับส่วนปิโกปิโกเอกนี่ใส่กับอาวุธนะ นี่ครับ หน้าตาของ monster Formless ทั้งหลายนะครับผมไร้รูปร่างทั้งหลายนะครับหลักๆที่เราเจอกันบ่อยก็คือ Alarm นะครับผม Clock Tower ชั้น3นะครับผมชั้น4นะฮะ มิสเคดนะครับผมมิสเคดก็ Toy Factory นะครับผมชั้น2 Clock ก็เหมือนกัน Clock เนี่ยมีตั้งแต่ชั้น2ชั้น3ชั้น4ของ Clock Tower เลยครับ Stalactic Golem อันนี้อยู่ที่โคมโดด้านบนนะผมอันนี้ก็เรียกว่าเป็นโรงงานผลิตอีลูนะครับผมใครอยากได้อีลูเชิญที่นี่นะฮะ Sleeper อันนี้ก็เป็น monster อีกตัวหนึ่งที่ EXP ค่อนข้างดีแล้วก็ตายง่ายนะผมส่วนไอ้ตัวสุดท้ายนั่นคือวินาตูครับหลายๆคนอาจจะยังไม่เคยเจอนะครับ มันอยู่ที่ Robot Factory จูเบลอสนะครับผมไม่ใช่สิจูเบลอสนะฮะ Robot Factory ของไคเอลนะครับอันนี้จูเบลอสนะครับ พวก assassin ชอบไปลากกิมกันที่นั่นครับเวลไวมากครับแต่ก็เสี่ยงตายมากเช่นกันนะครับผมมันเป็นไร้รูปร่างหมดเลยนะไอ้ทั้งหมดที่ เอามาเนี่ยมันเป็นตัว top ๆนะมันจะมีอีกหลายตัวครับที่เป็นไร้รูปร่างนะครับผมเลือกเอาตัว top ๆมาก่อนนะครับเอาที่เก็บเลเวลกันบ่อยๆมานะครับผม อันเนี้ยถ้าอยากตีแรงกับพวกนี้ให้หาการ์ดไข่ปิโกะมาแบบนี้นะผมใส่เข้าไปนะครับผม โอเคต่อมาครับการ์ดตี undead และการ์ดป้องกัน undead ครับการ์ดตี undead ทางซ้ายมือเนี่ยหลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็นครับมันคือการ์ด Scorpion King นะผมมันไม่มีในเกมนะแต่มันมีรูปไว้นะครับผมส่วนทางขวานี่ก็คือ Teddy Bear นะครับการ์ดป้องกัน เผ่า undead 30% นะผมอยู่ที่ ดันอินบอทนะฮะ เผ่า undead หลายๆตัวนะครับผมก็จะมี Evil Dude นะฮะ Evil Do It นะครับผม Khalisberg Scale Prisoner นะครับผม Injustice Dullahan Scale Zombie อะไรสักอย่างนะครับผมSkeleton Zombie Prisoner นะครับผม คือถามว่าทำไมไม่มี Anubis ฮะจริงๆแล้ว Anubis เป็นเผ่ากึ่งมนุษย์นะครับผมแต่เป็นทาส undead นะมันเสือกโดน turn undead ก็เลยจะงงๆหน่อยๆนะสำหรับคนที่ยังไม่ได้ดู database ของ Anubis นะครับผม คือ Anubis เป็นเผ่ากึ่งมนุษย์นะครับอย่าจำผิดนะฮะ นั่นแหละครับเขาถึงใช้ Hydra ไปตี Anubis กันนะครับผม โอเคเผ่า undead จบไปนะครับผม ต่อมาครับเผ่าสัตว์นะครับผมเผ่าสัตว์เนี่ยใช้การ์ดกอบลินนะครับผมในการตีนะครับตีแรงขึ้น 20% นะครับแล้วก็ใช้การ์ด Orc Warrior นะครับผมป้องกัน 30% นะครับผม นี่ครับเผ่าสัตว์มีอะไรบ้างครับก็สัตว์จริงๆครับผมมีเต่านะครับมีแมวน้ำมีกระต่ายมีแพะนะครับผม คือสารพัดสัตว์อะอยู่กับเผ่านี้หมดเลยนะครับผมเราก็จะเจอแต่พวกนี้พวกเต่ากระต่ายเกาะเต่าอะไรอย่างนี้นะผมใครไปเกาะเต่าก็กอบลินนะครับลองหามาใช้ดูนะทำให้ตีแรงขึ้นนะครับผม ต่อมาครับ plant นะฮะ plant เนี่ยอันนี้รูปมันสลับกันนิดนึงครับผม Scorpion เนี่ยเอาไว้ตีนะ เป็นการตี monster เผ่าพืชแรงขึ้น 20% นะครับผมส่วน E ไปทางซ้ายมือเนี่ยรู้สึกจะชื่อ Soldier Ant มั้งครับผมมันเป็นการ์ดที่ไม่แน่ใจว่ามันเข้าหรือยังนะแต่ไม่เคยเห็นมาก่อนในเกมนะผมน่าจะเป็นการ์ดที่มีข้อมูลแต่มันไม่ drop ให้หรือว่ามันไม่เอามายัดใส่เกมนะ อันนั้นก็ไอ้การ์ดไอ้ทางซ้ายมือเนี่ยมันป้องกันเผ่าพืช 30% นะครับ มาดูโฉมหน้าของ monster เผ่าพืชกันนะครับผมจริงๆแล้วเนี่ย ที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันก็คือ plant ทั้งหลายนะครับ White Plant Yellow Plant Red Plant Shining Plant นะครับผมคือไอ้พวกนั้นนะครับผมคือเผ่าพืชครับแต่เราก็ไม่รู้จะใส่การ์ดไปตีมันทำไมครับมันตีเข้าที่1นะครับและมันไม่ตีสวนด้วยนะครับผมซึ่ง monster เผ่า plant เนี่ยมันก็มีตัวอื่นอีกนะครับผมก็คือที่เห็นบ่อยๆเลยก็เนี่ยครับ Geographer ครับดอกครับผมก็ยิงกันหน้าสั่นนะครับแล้วก็ไอ้ต้นไม้ลิงนะครับผม แล้วก็ตัวที่3เนี่ยก็คือ Dryad นะครับผม ก็เป็นหนังไม้นะครับอยู่ที่โคโมโดนะครับตอนนี้น่าจะล้างแล้วครับแบบนั้นใครชอบไปเก็บหนังไม้ก็ไปเก็บได้นะขยะค่อนข้างจะโอเคนะขยะประมาณ 300-400 นะผม แล้วก็แพ้ธาตุไฟค่อนข้างมากครับ ส่วนใหญ่ monster plant เนี่ยมันจะเป็น monster เผ่าพืชเนี่ยมันจะแพ้ไฟเกือบทุกตัวนะครับผม ส่วนใหญ่ก็น่าจะทุกตัวแหละเผ่าพืชนะแพ้ไฟหมดนะฮะ ส่วนทางขวาสุดก็คือพังนะครับผม ก็เจอได้ที่ Clock Tower ชั้น1นะครับผม อันนี้คือ monster เผ่า plant ทั้งหมดครับ เอาแบบตัวที่มันเก็บเวลได้จริงๆจังนะครับ ก็คือเนี่ยสี่ตัวนี้แหละนะฮะตัว top ของเผ่าพืชแล้วนะฮะ คือมากกว่านี้ก็ไม่รู้จะไปเก็บอะไรกับมันแล้วนะฮะ เก็บ Shining Plant ก็ใช่ที่นะครับผม ต่อมาครับเผ่าแมลงครับ เผ่าแมลงเนี่ย ตีแรงด้วยคาราเมลนะครับผม ตีเผ่าแมลงแรงขึ้น 20%นะครับ แล้วก็ป้องกันเผ่าแมลงด้วยบิ๊กฟุตนะครับ ป้องกัน 30%นะ โอเค คุ้นหน้าคุ้นตากับเผ่าแมลงอยู่นะผมก็จะมีหนอนแดง อันนี้คุ้นสุดแล้วนะครับผม แล้วก็Killer Mantis อันนี้อยู่ในกิลดันครับ Ancient Worm ก็ในกิลดันเหมือนกัน Creamy Fear ก็กิลดันนะครับส่วนอีตัวข้างล่างนั่นคือ Dragon Tail นะครับ ก็เกาะเต่าชั้นหนึ่งนะครับผมก็ไปเจอ มันเป็นการ์ดเซตของ Hunter ด้วยนะไอ้ Dragon Tail เนี่ยนะครับผม แล้วก็ตัวขวาล่างนะครับผม Bloody Butterfly ครับอยู่ที่กังหลิวนะครับผมก็เป็นตัวกวนอยู่กับตัวต้นไม้ลิงนะครับผม เป็นเรียกว่าเป็นองครักษ์ต้นไม้ลิงนะครับสุดตัวน่ารำคาญตัวหนึ่งในนั้นนะครับผมอันนี้ก็คือ monster เผ่าแมลงนั่นเองครับ หลักๆที่เราเจอบ่อยก็คือ หนอนแดงนั่นเองครับ แต่ก็จะคุ้มไหมที่เราจะมาซื้อนะครับผม ก็ไม่ค่อยคุ้มนะ เพราะหนอนแดงเนี่ยมันอย่างมากก็เก็บกันแค่ถึงประมาณ 50-60 อะไรอย่างเงี้ย เลยวันนั้นก็ไม่เก็บกันแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าไม่ได้อยู่ในกิลดันที่มันเป็น ดันที่มันมีแมลงนะผมจำไม่ได้ว่าบ้านไหนนะ ก็ไม่ค่อยจะซื้อคาราเมลใช้กันหรอกนะฮะ โอเค เผ่าปลานะผม อันนี้เป็นเผ่ายอดนิยมนะฮะ คือนิยมทั้งบาบิลันทั้งเส้นน่ะนะฮะ บาบิลันทั้งดันเนี่ยแทบจะปลาหมดเลยนะฮะ ก็ ไอการ์ดที่ทำให้ตีเผ่าปลาแรงก็คือนี่ครับฟอร่าครับผม ตีเผ่าปลาแรงขึ้น 20%นะครับ แล้วก็ ลาฟันเซียนะครับผม ลาฟันเซียเนี่ยป้องกันเผ่าปลา 30% นะครับผม ตัวลาฟันเซียเนี่ยมันมี monster เข้ามาแล้วนะครับ การ์ดก็น่าจะถูกลงแล้ว แต่ก่อนแพงมากครับผม ถามว่าเผ่าปลามีตัวอะไรบ้างครับ ตัวเด็ดๆนะครับ แน่นอนเลยก็คืออโนเลียนนะครับผม หลายๆคนอย่างที่บอกว่ามันถามบ่อยๆว่า เอ้าพี่อโนเลียนไม่ใช่ปลาเหรอ เอ้ยไม่ใช่สัตว์เหรอ แม่งเป็นปลานะครับผม มันเป็นเผ่าปลานะ แล้วก็แก๊งบาบิลันครับ เช่น Swordfish นะครับผม มีม้าน้ำนะครับ โอบิเน่นะครับผม แล้วก็สตูปครับ ตอนแรกผมนึกว่ามันเป็นเฮ้ยกึ่งมนุษย์หรือเปล่า แม่งยืนได้ครับ มีแขนมีขา มีตัวมีหัวนะฮะ ปรากฏว่ามันเป็นปลาครับ เพิ่งรู้เหมือนกันว่าตัวนี้มันเป็นปลานะ แต่การ์ดสตูปเนี่ยมันไปตีเผ่า demon นะครับก็จะงงหน่อยๆนะ แต่ก็จำไว้นะครับว่าอโนเลียนเป็นปลานะ เป็นปลาอโนเลียนเป็นปลานะครับ ย้ำเข้าไปนะครับผม โอเค ต่อมาเผ่า demon นะครับ เผ่า demon เห็นไหมครับ อย่างที่บอกว่าการ์ดสตูปนะฮะ สตูปเนี่ยก็นั่นแหละครับผม ตี demon นะครับ แรงขึ้น 20% การ์ดที่ป้องกันเผ่า demon ก็คือคาริสเบิร์กนั่นเองนะครับผม นี่ครับ แก๊งเผ่า demon ทั้งหลายนะครับ ก็จะมีเมดูซ่าวันเดอร์เลอร์นะครับแอมมูดนะครับ Incubus Succubus นะครับผมแล้วก็แก๊งใน Robot Factory ครับอาริเซล อาริออตอะไรในพวกนี้นะครับผมก็ แก๊งนี้ก็จะ หาการ์ดตีมันยากนิดนึงครับเพราะสตูปแม่งแพงมากครับสตูปก็เป็นเกือบเกือบ 10M อยู่นะการ์ดค่อนข้างจะแพงมากนะผมถ้าเทียบกับตีเผ่าใบอื่นๆนะครับผม monster ที่เรานิยมกันนี่ครับแน่นอนว่าต้อง Incubus Succubus พอครูสาย Holy เขาไปกันนะครับแต่ Incubus Succubus เนี่ยมันหลบได้ด้วยทั้ง Hydra นะครับผมเพื่อตีขนาดกลางเพราะไอ้สองตัวนั้นมันขนาดกลางครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือซานต้าโปลิงนะครับผมเพราะไอ้นี่มันเผามืดนะครับผมดังนั้นเนี่ยมันก็มีวิธีเลี่ยงนะครับผมแต่เมดูซ่านี่ไร้ทางเลี่ยงครับ อย่างมากก็คือแค่การ์ดเหมืองนะครับเพราะเมดูซ่าเป็น demon ไร้ธาตุนะฮะขนาดกลางใช่ไหมครับสตูปแม่งแพงเกินนะครับหลบหน่อยก็การ์ดเหมืองนะครับผมไร้ธาตุก็อะไรก็ชนะไม่ชนะมันนะผม นี่ครับอันนี้ก็คือ monster เผ่า demon ตัว peak ๆตัว top ๆนะครับที่ใช้เก็บเลเวลกันนะครับก็คงไม่พ้นเมดูซ่าวันเดอร์เลอร์อิคิบัสซักิบัสนะครับผม ส่วนอีหุ่น2ตัวนี้ มีแต่คูซิเดอร์ไปเก็บนะครับผม ต่อมาครับการ์ดกึ่งมนุษย์นะครับผมอันนี้ การ์ดเนี้ยมันค่อนข้างจะเป็นที่นิยมเพราะกึ่งมนุษย์เนี่ยรวมถึงผู้เล่นด้วยนะครับผมผู้เล่นเนี่ยก็ นั่นแหละครับนับรวมผู้เล่นเข้าไปด้วยนะครับมันก็เลยใช้ได้ประโยชน์ได้ทั้งเก็บเลเวลนะครับแล้วก็เอาไปใช้ PVP Guild War อะไรด้วยนะครับผม Hydra เนี่ย ตีกึ่งมนุษย์แรงขึ้น 20% นะครับแล้วก็ ป้องกัน กึ่งมนุษย์ 30% ก็คือกบแดงนั่นเองนะครับผม กึ่งมนุษย์ที่ตัว top ๆเลยก็นี่ครับอนูบิสครับมาแรงแซงทางโค้งพอทุกสถาบันนะครับผม แรงมากนะฮะ นี่นะครับจำไว้นะครับอนูบิสเป็นกึ่งมนุษย์เอา Hydra ไปตีนะฮะถึงมันจะเป็นธาตุ undead ก็เถอะนะฮะ แล้วก็อบิสไนท์นะผมก็ม้าดำแห่งกาเทมนะครับผมแล้วก็ไวโอลี่นะครับไวโอลี่ก็เป็นกึ่งมนุษย์นะครับผมแล้วก็มีบัตรมาเดเลอร์นะครับผมที่นิเพมแล้วก็แก๊งไบโอแลบนะไบโอแลบเนี่ยจะมี4ตัวนะครับผมมีโคนสไนโคนวิโคน MS นะครับผม แล้วก็โคนพีทมั้งนะฮะที่เป็น4ตัวที่เป็น ธาตุกึ่งมนุษย์นะครับผมส่วนอีก2ตัวก็คือ ลอร์ดไนท์กับตัวแอสซัสซินคอร์สเป็นปีศาจนะครับผม2ตัวนั้นเป็นปีศาจนะ ต่อมาครับเผ่าเทวทูตนะครับมันไม่มีการโจมตีครับมันมีแต่การป้องกันนะครับก็คือการ์ดอนุบิสนั่นเองนะครับผมไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมไม่มีการโจมตีเผ่าเทวทูตนะ เผ่าเทวทูตที่เป็น monster ตัว top ๆเลยก็เนี่ย มีอีนางฟ้าตัวเล็กๆนะครับผมที่อยู่ในกิฟฟิเนียนะผมแล้วก็ที่เหลือเนี่ยจะเป็นพวกแก๊งที่อยู่ในธานาทอสทาวเวอร์นะผมก็เป็นเผ่า angel ทั้งหมดเลยนะครับผมส่วน monster ปกติเนี่ย ไม่มีนะครับผมมีแต่เนี่ยนะครับมีตัวเล็กๆนั่นแหละครับผมเป็น monster ปกติที่สุดแล้วครับนอกนั้นนี่เรียกว่าศักดิ์ศรี mini boss ทั้งนั้นนะครับผม โอเค ไปถึงเผ่าสุดท้ายนะ เผ่าสุดท้ายในเผ่า Dragon ครับผม เผ่ามังกรนั่นเอง การ์ดตีก็คือการ์ดมังกรเขียวนะครับ ตีเผ่ามังกรแรงขึ้น 20% นะผม ส่วนการ์ดป้องกันก็คือมังกรสีฟ้านะฮะ ป้องกันมังกร 30% นะครับผม มังกรมีอะไรบ้าง ก็มีครับ มังกรเขียว มังกรฟ้าที่กิฟเฟนนะครับผม มังกรแดง มังกรม่วงที่ดันลาวา แมกมา dungeon ชั้น 2 นั่นเองครับ มังกร SP หรือมังกร HP นั่นเองที่เราเรียกกันนะ แล้วก็มังกรแดง มังกรเขียวที่อบิเล็กชั้น 1 ชั้น 2 นะครับผม แล้วก็อีมังกรสีฟ้ากับมังกรสีทองนะฮะ อันนี้อบิเล็กชั้น 3 นะผม อยากให้ไปลองกันนะ ถ้าใครไม่รู้โหดแค่ไหนไปดูคลิปได้นะผม assassin ใส่ EDP ไปตีมังกรนะผม โดนมังกรตบกลับถึงกับกิ้งนะครับผม คือทั้งหมดเนี่ยมันก็เป็น monster ใน Ragnarok ทั้งหมดนั่นแหละครับ คือ monster ทุกตัวเนี่ยมันต้องมีเผ่า มีธาตุ มีขนาดนะผม ดังนั้นเนี่ยเวลาเราจะไปเก็บเลเวลก็ศึกษานิดนึงว่าอาวุธที่เรามีเนี่ยมันตีเผ่าไหนแรงนะผม หรือไม่งั้นก็อีกทางก็คือเราควรลงทุนกับเผ่าไหนนั่นเองครับผม เพราะเวลาลงทุนเนี่ยช่วงเลเวลสัก 70 ถึง 99 เนี่ยมันจะเก็บเลเวลนานใช่ไหมครับ เราจะไม่น่าจะมีตังค์ซื้ออาวุธสัก 2-3 ชิ้นนะ น่าจะชิ้น 2 ชิ้นก็เต็มกลืนแล้วนะครับ เอาแรงๆครับสักชิ้น 2 ชิ้นพอนะครับ เลือกมาสักเผ่าหนึ่งหรือ 2 เผ่านะครับ กันเบื่อนะ เพราะเวลาเราเก็บเลเวลเนี่ยช่วงเลย 90 ขึ้นไปเนี่ยมันจะเก็บเลเวลนานครับ ดังนั้นเนี่ยพยายามหามอนที่มันมีเยอะๆ แล้ว EXP ดีๆนะผม แล้วก็ซื้อเผ่านั้นใช้ แล้วจะได้ใช้ไปตลอดยัน 99 เลยนะครับผม อันนี้เป็นคำแนะนำในการเลือกอาวุธนะ ก็คือเลือกเผ่าที่ monster เยอะแล้วก็ EXP ดีนะครับผม เพื่อเราจะได้เก็บเลือดยาวๆได้จัน 99 และซื้ออาวุธเพียงครั้งเดียวนะ โอเคครับ คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกัน ก็น่าจะรู้เรื่องกันเนาะว่าประมาณไหนดี ซื้ออาวุธประมาณไหนดีนะครับผม เอาละครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe YouTube Kamonway ด้วยนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีดของ YouTube นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ